สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction นะครับซีรีส์เรื่องใหม่นะครับเป็น trailer ตัวอย่างนะครับของเรื่องชอกะเชคู่กันนะครับหรือชื่อภาษาอังกฤษว่า A Boss and a Babe นะครับผมก็เป็นเรื่องใหม่ที่จะมาแทนแฟนผมเป็นประธานนักเรียนนะครับทุกคืนวันศุกร์เนาะแฟนผมนักเรียนก็จะจบแล้วนะครับผมในสัปดาห์หน้านะก็อีก เรื่องชอกะเชคู่กันเนี่ยก็จะเริ่มต้นนะครับตอนแรกวันที่สามมีนาคมนี้นะครับผมตอนแรกก็หวังว่าจะ สนุกนะครับผมแน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า Force กับ Book นะครับตั้งแต่เราเราคิดถึงตั้งแต่ตอนดูอองชองเตเนาะแล้วตอนนี้พอมาเล่นชอกะเชคู่กันตอนเราเห็น trailer ตอนที่เป็น pilot นะครับผมในงานตอนที่เปิดตัวซีรีส์ปี สองพันยี่สิบสามรู้สึกว่าอุ้ยเรื่องนี้น่าดูแล้วรู้สึกว่ามันเหมาะกับวัยเขาดีเพราะตอนที่ไปเป็นแบบอองชองเตจะเป็นวัยมหาลัยเนาะรู้สึกว่าอันนี้จะเป็นแบบเออมันดูเป็นสมวัยกับเขาเพราะว่าตัว Force เองก็อายุแบบยี่สิบเจ็ดแล้วถูกไหมฮะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดแล้วรู้สึกว่าเออมันเหมาะกับวัยเขาดีและอย่างหนึ่งคือผู้กำกับของเรานะครับคือน้องนิวสิวัฒน์นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าคนนี้ก็กำกับมาทุกเรื่องนะครับผมน่าดูทุกเรื่องนะครับผมมันจะมีความเป็นแบบเห็นเขาว่าเรื่องนี้ที่เขากำกับมันขำที่สุดในชีวิตของเขาด้วยนะที่เขากำกับหรือเปล่าไม่แน่ใจนะรู้สึกว่าเออเขาแบบว่าปกติเขาจะกำกับแบบแนวดราม่าดราม่านะครับสายวายหน่อยๆแต่บอกเรื่องนี้ของเขานี่คือสนุกสนานมากหัวเราะฮาท้องแข็งแน่นอนนะครับผมกับเรื่องนี้อ่ะโดยเรื่องย่อของเรื่องนี้เนี่ยคือเรื่องของเด็กคนหนึ่งชื่อว่าเชนะครับเชเนี่ยเป็นเด็กฝึกงานนะครับเชก็คือน้องบุ๊กนั่นเองเชเนี่ยเข้ามาฝึกงานนะครับผมในบริษัทแห่งหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นบริษัทเกมซึ่งกำลังจะแบบว่าอยู่ในช่วงขาลงอ่ะกำลัง down ๆกำลังแบบว่ากำลังหาทางแก้วิกฤตบริษัทอยู่นะครับซึ่งเจ้าของบริษัทก็คือน้องกันนะครับกันเนี่ยก็คือเล่นโดย Force นะครับผมสองคนนี้ก็คือว่า เชเข้ามาแต่เชก็ดันปากแจ๋วนะครับทำให้รู้สึกว่ากลายเป็นเด็กฝึกงานที่ต้องเข้าตาสายตาของบอสทันทีนะครับผมซึ่งบอสกันของเราเนี่ยมันมีความลับอยู่ตรงที่ว่าบอสกันเนี่ยเขารู้ว่าเชเนี่ยก็คือเป็นเหมือนเกมเมอร์คนหนึ่งเลยแหละที่อยู่ในยูทูบเบอร์นะครับผมเป็นแบบ e-sport YouTuber นะครับผมแบบแข่งขันด้วยนะครับนู่นนี่นั่นด้วยนะครับโดยนามโดยใช้นามโดยใช้นามนามแฝงว่าแหลมนะครับผมเออซึ่งไอ้นามนามแฝงของเขาเนี่ยก็ทำให้ไปต้องตาบอสตรงที่ว่าบอสเขาดันไปรู้ว่าแหลมคือเนี่ยคือคนที่ทำเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ ทำให้เขานอนหลับในทุกๆคืนปกติเขาเป็นคนนอนไม่หลับแต่มาหลับเพราะเสียงของน้องเชของเรานี่เองอ่ะทีนี้พอรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยเป็นคนที่ใกล้ชิดกับเราคนกล่อมให้เราหลับทุกคืนแบบนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปความสนุกจะเป็นยังไงต่อไปอ่ะก็ต้องไปรอรุ้นกันในซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมกับ A Boss and a Babe ครับผมชอกับเชคู่กันอ่ะเดี๋ยวไปดู trailer กันก่อนนะครับว่าจะน่ารักขนาดไหนนะครับผมไปก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทาง GMMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูเลยกับชอกับเชคู่กันครับ Official Trailer ไปเลย
สดชื่นดีนะครับ
สูดอากาศให้เต็มปอดนะบอส ไปสูดแบบนี้ที่กรุงเทพอ่ะสำลักควันตาย มันมาแล้วสนุกกว่าเล่นไบกี้แล้วบอส
เอ็นดูน้องหมา ฝึกงานเทนนี้
สวัสดีครับเชครับ
เจ๊หาคนซื้อกาแฟใช่ปะให้เชนไปซื้อดิ
Extra Ice White Mocha Non Fat Milk No Syrup
แต่ผมก็ไม่ได้สั่ง และผมก็ไม่ทานวิปครีมด้วย
อืม
คนบ้าอะไรกินกาแฟโคตรยาก อ้าวบอสสวัสดีครับ
ผมให้โจทย์ไปว่ายังไงนะ ไม่ทราบว่าคุณจำไม่ได้หรือว่าคุณไม่ได้ยินที่ผมบอกครับ และอีกอย่างอ่ะผมว่าทั้งหมดที่คุณพูดมาเนี่ยมันยังดูอ่อนปวกเปียกเกินไปนะ
แล้วทำไมไม่ใส่ side mission ล่ะครับ
อุ๊ย
ไม่เคยมีใครย่อย้อนคำพูดผมขนาดนี้นะ
ก็บอสดุแบบนี้ไงครับ ผมมาอยากให้บอสลองออกจากกรอบอะไรเดิมๆการสร้างเกมอ่ะมันเหมือนการทำอาหารนะครับบอส ถ้าบอสไม่รู้จักวัตถุดิบหลายๆอย่างอ่ะบอสก็จะไม่รู้ว่าควรเอาอะไรมาใส่อะไร
อืม เปรียบเทียบได้ดี
คุณจะพาผมไปเที่ยวด้วยซากเหล็กคันนี้เนี่ยนะ
ไปบอส
ทำไมผมถึงต้องยอมคุณด้วยนะเช
ไป
พอดีผมเอาขนมจากโรงแรมมาฝากนะครับ
โอ้ยกราบค่ะบอส
คุณตาบวมอ่ะ
โอ๊ยตาบวมจริงด้วยบอส
เอ้ย เดี๋ยวไปพักที่ห้องผมก่อน
อะไรนะอะไรกันนะอะไรกันนะ ประเมินที่ความสามารถหรือประเมินที่หัวใจ
นี่คุณกำลังทำให้ผมเสียนิสัยนะ ถ้าผมไม่ได้คุยกับคุณ ผมจะไม่มีทางนอนหลับ คุณลืมไปแล้วเหรอว่าคุณกำลังเปิดกล้องอยู่อะ
ไม่ลืมไม่ลืม
ตั้งแต่เลิกกันไปเนี่ย ไม่มีใครทำให้ยูยิ้มได้เลยเหรอ
ไม่เคยกินบะหมี่อร่อยขนาดนี้มาก่อนใช่ไหมล่ะ ฉันคงจะโชคดี กว่าใครเธอเป็นคนที่ฉันจีบอยู่หรอ
เพราะว่าสองคนนี้เล่นเก่งขึ้นแล้วนะ
พอมีเธอแล้วได้ต่อจี
ผมอยากอยู่กับคุณตลอดเวลาเลยอะได้ทำอะไรบ้าๆตามที่คุณบอกอะ
เธอเปรียบมันที่สามธรรมดาให้ดู
คนที่ยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครสักคนขนาดเนี้ยคือแฟนกัน
ไม่เคยพบ
เจ้าของบริษัทกับเด็กฝึกงานจะเป็นไปได้ไงวะ
ไม่มีเธอคงไม่ได้อีกแล้วมีเธอนี่แหละดี
ผมขอจูบคุณได้ไหม
น้องตอบว่าไงครับ ได้ครับ มาเลย มาจูบ ฉันคงจะโชคดี
อย่างก็ขอก่อนแล้วกันน่ะ
กว่าใครเธอเป็นคนที่ใจ พูดว่าดี พอมีเธอแล้วได้ต่อ
คบวันนี้เลิกกันปีไหน
มีเธอคนนี้แล้วมันดีต่อใจ
อ่ะมาแทนนะครับผมแฟนผมนักเรียนทุกคืนวันศุกร์สองทุ่มครึ่งนะครับผม ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะคะแล้วก็ย้อนหลังทางวิวนะครับเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ น่ารักความรู้สึกคือสิ่งที่สังเกตอย่างแรกนะไม่สนใจเรื่องบทบทเลยนะรู้สึกว่าบทมันโอเคแหละมันมีความแบบว่าบอสกับแบบว่า เอ่อตัวเด็กฝึกงานแต่รู้สึกคือสิ่งที่น่าสนใจคือความรู้สึกคือเราดู Enchante มาแล้วแล้วก็มาดูเรื่องนี้เรารู้สึกว่าสองคนนี้ ชายมากขึ้น ด้วยตัวบทนะฮะเขาเหมาะกับเขามากแล้วก็รู้สึกว่าบทมันมีความเข้ากับเขาแล้วมันเข้ากับเขากว่าตอนที่ดูดู Enchante รู้สึกว่า Enchante มันดูเหมือนกับเราไปกดอายุเขาลงมาแต่ว่าอันนี้รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเหมาะกับอายุเขาดีรู้สึกว่ามันมีความชายบางอย่างซึ่งเห็นได้จากสายตาของน้องบุ๊กเลยในบางฉากตอนที่กินมาม่าหรืออะไรเงี้ยหรือตอนที่แบบว่าเล่นหูเล่นตาอย่างเงี้ยรู้สึกคือเขาเป็น character ที่มันเหมาะกับเขาแล้วมันดู shining ออกมามากทำให้รู้สึกว่าเอ้ย น้องๆเขาเล่นเก่งๆขึ้นว่ะนี่น้องๆเขา shine กว่าเดิมเยอะเลยว่ะความรู้สึกตอนที่เราดู feeling แบบนั้นเลยนะแล้วตัวโดยตัวของ force เองก็เหมือนกันนะครับผมพอเล่นแล้วเหมือนรู้สึกว่าเออมันคือสมวัยเขาอะมันคือเขาต้องวัยแบบเนี้ยมันต้องดูเป็น look cool ๆเท่ๆดูเป็นแบบคุณชายเย็นชาต่างกับตอน Enchante ที่เหมือนกับว่าเป็นแบบอาจจะนิ่งๆกวนๆหน่อยนะครับผมแต่รู้สึกว่าอันนี้มันคือไม่ได้กวนแต่มันดูแบบ cool ๆเท่ๆแต่อบอุ่นรู้สึกคือเนี่ยมันเหมาะกับตัวของเขามากกว่าอะไรเงี้ยเออความรู้สึกว่าพอบทมันใกล้เคียงกับพวกเขามากๆแล้วพอบทมันทำให้พวกเขาแบบดึงอะไรบางอย่างออกมาที่เป็นความสามารถข้างในออกมาได้เยอะขึ้นความรู้สึกคือมันทำให้เห็นความชายของเขาออกมาได้เยอะมากๆตรงนี้รู้สึกว่าเออชอบนะครับผมรู้สึกว่าดูแล้วเออน่าจะสนุกว่ะเอ้ยดูแล้วมันน่าจะดีว่ะดูแล้วมันน่าจะแบบว้าวว่ะเออแล้วพอเห็นน้องๆเล่นด้วยกันมันน่าจะแบบน่าสนใจเนาะสองคนนี้อ่าส่วนตัวเนื้อเรื่องก็น่าจะเป็นเรื่องราวของเกิดในออฟฟิศแต่มีการแอบชอบกันแอบคบกันรู้สึกพฤติกรรมเริ่มเปลี่ยนไปคุณต้องอยู่ทุกคืนกับผมคุณต้องคอยกล่อมผมให้นอนความรู้สึกขาดเขาไม่ได้นะครับผมชอบจังหวะที่เหมือนกับจะจูบคุณได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือขอแล้วนะขอแล้ว consent แล้วนะครับผมแต่ชอบความเล่นหูเล่นตาคือแบบว่าอ้าวแล้วผมต้องตอบว่าอะไรจูบได้เลยครับมาสิเข้ามาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งมันก็เป็นแบบอะไรที่มันดูน่ารักเนาะไม่ค่อยเห็นในเรื่องไหนที่เล่นมุกอะไรกันแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่น่ารักส่วนกิมมิคอารมณ์แบบชอบความที่เหมือนกับแบบ คนคนหนึ่งพาอีกคนคนหนึ่งทั้งที่คนหนึ่งเป็นหัวหน้านะแต่พาเขาไปเปิดโลกอีกโลกหนึ่งพาไปเปิดเออสิ่งใหม่ๆให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้เรียนรู้จากคนมากขึ้นเราได้เห็นอะไรมากขึ้นแล้วเราก็เอาสิ่งนั้นมาประยุกต์กับงานของเรามา adapt กับงานของเราให้งานของเรามาพัฒนามากขึ้นเออตัวเรื่องมันดูน่าจะน่าสนใจดีที่เหมือนกับว่าเข้าไปโฟกัสในจิตใจของคนเข้าไปเรียนรู้จากใครสักคนหนึ่งที่ทำให้เราหัวใจของเรามันเริ่มมีมุมมองที่มันเปิดมากขึ้นมันชายมากขึ้นมันเห็นอะไรต่างๆรอบตัวได้ดีมากขึ้นแล้วสุดท้ายเราก็เข้าใจความเป็นธรรมชาติของคนอื่นมากขึ้นจนเอามาพัฒนาความเป็นตัวเองได้ดีขึ้นรู้สึกว่าตัวบทก็ตรงเนี้ยคือถ้าพูดถึงแก่นแล้วนะดูน่าสนใจแต่คราวนี้ต้องรอดูแล้วแหละว่าเขาจะเล่าตรงนี้ออกมามากน้อยแค่ไหนจะเล่าแค่ผิวๆหรือจะเล่ามาให้ลึกหรือว่าจะเล่าออกมาได้อยู่น่าสนใจแบบไหนนะครับผมนี่ก็ต้องรอดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไง โอเค ก็ไม่นานเกินรอครับผมวันที่ สาม มีนาคมนี้อีกแค่ สอง อาทิตย์เท่านั้นเองนะครับผมก็จะได้ดูกันแล้วกับชอกะเชคู่กันนะครับผมเรื่องใหม่ของ Force กับ Book นะครับผมอ่ะก็รอดูซิว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะครับเป็นการแก้มือของน้องสองคนด้วยนะรู้สึกว่าเราจะเห็นความพัฒนาที่มากขึ้นของสองคนรวมถึงหุ่นนะครับหุ่นก็พัฒนามากขึ้นด้วยนะครับผมหุ่นดูดีขึ้นเยอะเลยอ่ะรอไปดูแล้วกันว่าจะน่ารัก ลงตัวแล้วก็จะมีความสุข happy ขนาดไหนคิดว่าวันศุกร์ก็คงจะเป็นคืนที่ happy ของทุกๆคนอีกเหมือนเดิมนะครับผมระหว่างการดูซีรีส์ที่เป็นหมวดของซีรีส์ชายชาย บี แอล ของทาง GMMTV นะครับผมที่ป้อนเข้ามาให้เราดูทุกคืนวันศุกร์นะครับก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขเช่นกัน แล้วก็คงจะมีความสุขกับคลิปนี้เหมือนกันนะครับผมแล้วเรามาเจอกันตอน reaction ในวันศุกร์ที่ สาม มีนาคมนะครับวันนี้พี่แฮมขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันครับสามมีนาคมบ๊ายบาย นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆ ช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือ shipper ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮม shipper นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบ Super Thanks นะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มี dollar sign นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อ donate นะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการ donate นะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิป นอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด ไลน์ Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATH Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเรา และผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับ Shipper นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆ ส่วนตัวก็ได้นะครับไม่มีไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเรา และชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี สองพันยี่สิบสาม ปีนี้ และก้าวต่อๆไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับ ขอบคุณครับ